ดีที่สุดอีกเช่นเดียวกันครับ ผมจะใช้คำนี้ซ้ำๆในทุกอุปกรณ์นะครับ เพราะว่านี่คือวัฒนธรรม ผมเรียกงี้นะ วัฒนธรรมของ Prins นั่นคือต้องดีที่สุดครับ อย่างกรองที่ใช้ก็ต้องดีที่สุดเช่นกัน
ครับตัวกรองแก๊สที่ปรินใช้เนี่ยนะครับตอนนี้มันมีของปลอมอยู่ในตลาดค่อนข้างเยอะนะครับทั้งตีตายี่ห้อ Prins เองเลย แล้วก็อาจจะไม่ได้ตีตายี่ห้อ Prins อันนี้ทำให้เกิดปัญหาจำนวนเยอะมากนะครับก็สงสัยว่าทำไมอุปกรณ์มันเสียง่าย คือหัวฉีดเนี่ยมันจะเสียต่อเมื่อไปใช้อุปกรณ์ที่มันไม่ถูก ต้องอธิบายให้ฟังอย่างนี้ครับกรองที่ปรินใช้เนี่ยวัสดุภายในที่ใช้เนี่ยเป็นไฟเบอร์กลาสนะครับแล้วก็ในระบบกรองทั้งหมดเนี่ยมันจะมีตั้งแต่เป็นกรองกระดาษนะครับเป็นโพลีเอสเตอร์โพลีเอสเตอร์ก็จะเป็นแนวแบบผ้า จะมี buffer ก็คือจะเป็นแบบฟองน้ำซึ่งตัวนี้ก็ใช้ไม่ดีนักในตัวฟองน้ำวันที่มันเก่ามันจะแข็ง แต่ตัวที่ปรินใช้เนี่ยคือตัวบนสุดและกรองได้ระดับ 3 ไมครอนนะครับหัวฉีดเขาละเอียดมากจ่ายไวมาก ดังนั้นการปกป้องอุปกรณ์เป็นเรื่องสำคัญมากๆ แล้วก็ในตัวกรองเนี่ยจะถูกแบ่งแยกออกเป็น 2 อย่างก็คือกรองที่อยู่กลางสายที่เอาไว้ใส่ map อันนี้ตัว Technomax กับ Silverline ใช้ตัวเดียวกัน แต่กรองที่อยู่ในหม้อต้มเนี่ยไม่ใช่ครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็น Silverline เนี่ยจะใช้ในหม้อ EVP 500 มันจะเป็นกรอง เป็นไฟเบอร์กลาสแล้วก็มีขนาดที่ยาวและใหญ่ ดังนั้นเข้ามากรอง เข้ามาดักฝุ่น เข้ามาดักเศษเหล็กที่อยู่ในปั๊มประเทศไทยได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็กรองตัวเนี้ยครับจะมาด้วยพร้อม Unique ID Code ก็คือจะมี Serial Number แยกรุ่นแยกอันนะครับแล้วก็ปัญหาของการที่จะซื้อกรองไม่ถูกเข้ามาใส่ อันเนี้ยต่อไปร้านแก๊สไม่ต้องสต็อกแล้วเพราะว่าลูกค้าสามารถซื้อในระบบออนไลน์ แล้วก็ถือกรองตัวนี้ไปให้ตามร้านที่เป็น dealer เราต่างๆ แล้วสามารถเปลี่ยนได้เลย นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่การเปลี่ยนกรองแก๊สจะต้องถูก register ผ่านระบบเซิร์ฟเวอร์ของปริ้นเพื่ออะไรฮะ เพื่อให้ออก report ของการเช็คระยะออกมาเป็นระบบดิจิตอลแล้วส่งให้ลูกค้า คือจะมีไฟล์อาจจะเป็น PDF ไม่ใช่แค่กระดาษอย่างเดียว เพื่ออะไรฮะ วันที่คุณจะขายรถต่อ วันที่วันนั้นคุณพ่อมาทำวันนี้ลูกเอามาทำวันที่คุณขายรถมือสองไปแล้ว ประวัติทุกอย่างยังคงอยู่ครับ
ก็ต้องยอมรับครับว่านี่คือเราก็เลือกดีที่สุดเช่นกันที่มาใช้อุปกรณ์ติดตั้งแก๊สของ Prins นะครับ